สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ มาถึงดวงความรักนะประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนให้กับธาตุสุดท้ายค่ะชาวธาตุไฟนะ ราศีเมษสิงห์ธนูรอกันนานไหมเอ่ยนะ มาดูกันค่ะว่าความรักในช่วงกลางปีแบบนี้เนาะของคนธาตุไฟเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ ลองเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเปล่านะ ถ้าเกิดใช่คลิปนี้คุณดูได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบราศีของคุณเนี่ยเป็นแบบไทยเนาะ ลองเปิดใจดูแบบสากลก่อน เพราะว่าการแบ่งวันที่มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าดูแบบสากลแล้วยังรู้สึกว่าอยากจะดูราศีแบบไทยเพื่อเปรียบเทียบอีกก็สามารถดูได้ เพราะคลิปแบบนี้เนี่ยเป็นการทำให้คนหมู่มาก พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรง ตรงบางส่วนไม่ตรงเลยหรือตรงทั้งหมดเลย ก็ได้ทั้งหมดดูเป็นแนวทาง guideline ดูเป็น entertainment เนาะคือดีที่สุด แต่ถ้าเกิดมีปัญหาจริงจังอยากจะดูส่วนตัวแบบอยากจะดูแบบเป๊ะๆเป็นดวงแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ จะดูกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้นะ แต่เป็นเชื่อว่ามันจะเจาะจงดวงชะตามากกว่าเยอะ เวลาเราดูคลิปแบบนี้เราดูเป็น guideline เฉยคนเข้ามาดูกันเยอะเนาะมันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้อย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมาก ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนั้นมันไม่ใช่ดวงของคุณ แต่ถ้าฟังแล้วมันมีแนวคิดมีข้อคิดให้คุณเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้ก็ยินดีค่ะ ถือว่าได้ประโยชน์จากการดูคลิปก็แล้วกันนะคะไพ่ข้างหน้าเราใช้เหมือนเดิมนะคะ มีไพ่ Love Story Oracle ค่ะไพ่ทาโร่นะไพ่ Character Emotion Cards มาดูอารมณ์ความรู้สึกคู่บุญ แล้วก็รอบนี้พิเศษเปิ้ลมีการ์ดข้อความ เป็นการ์ดแบบที่เปิ้ลทำขึ้นมาเองเป็น location เนาะ สำหรับคนโสดละกันว่าจะเจอเนื้อคู่หรือจะเจอใครเข้ามาเนี่ยจากที่ไหนอ่ะเผื่อจะได้ไปหากันได้เนาะมาเริ่มกันเลยค่ะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนค่ะ energy ของไพ่คู่บุญอยากจะบอกยังไงบ้างสำหรับสถานะไหนก็ได้เนาะมาดูกันว่าพลังงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คู่บุญค่ะมาคนธาตุไฟนะ มาดูหน่อยขอดู energy หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง อืมฝึกฝนอ่ะเป็นช่วงของคุณที่กำลังแบบฝึกวิชาเรียนหนังสือหรือกำลังทำอะไรซ้ำๆอยู่หรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดมันเป็นการที่คุณโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างเนาะก็ไม่ได้มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ได้ แต่ว่ามันอยู่ในช่วงของเราที่กำลังทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆอยู่ก็เป็นไปได้ เพื่อให้เรามีความชำนาญมากขึ้นอ่ะใด ๆ ก็ตามนะหรือในเรื่องของความรักก็ได้นะ มันเป็นช่วงที่เรากำลังแบบเรียนรู้ทำความรู้จักค่อยๆเข้าใจกันมากขึ้นอ่ะก็ได้เช่นกันนะแต่ว่ามันมีเรื่องให้คุณโฟกัสแน่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใบที่เป็นฝึกฝนเนี่ยมันจะลิงก์กับสถานะของคุณเนี่ยแต่ละสถานะยังไงบ้างนะเดี๋ยวลองดูว่าลองเปิดออกมาแล้วมันจะ เกี่ยวข้องกันไหมนะ เรามาเริ่มกันที่ Character Emotion Card ก่อนค่ะ ว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง หรือคู่กรณีคุณแฟนคุณหรือคนที่คุณเจอบ่อยๆในช่วงนี้ก็ได้ว่าพลังงานเป็นยังไงนะ แต่เน้นไปที่ตัวคุณก่อนนะคะ มา สิบห้า วันนี้เนาะ energy ความรัก อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขี้ระแวง อ่ะ อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ ฐานะดี ใจนักเลง ปากไม่ตรงกับใจ แล้วก็ขี้โม้อะช่วงนี้ถ้าถามถึงอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะ มันเหมือนคุณโฟกัสอะไรอยู่จริงๆเนาะ ซึ่งถามว่าการขี้ระแวงเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ที่เราเจอมา แล้วเรามีความระมัดระวังตัวเอาไม่ได้มองว่าระแวงในเชิงที่ไม่ดีเนาะอะไรอย่างนี้เนาะ และก็มีความอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มันคิดว่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมาประมาณนึงเลยนะ คนธาตุไฟนะ โดยเฉพาะคนราศีเมษจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างขวานผ่าซากอยู่แล้วถูกปะ แต่เปิ้ลมองว่าโอเคเดือนนี้คุณจะไม่ได้กระตือแบบกระโตกกระตากหรือทำอะไรที่มันดูแบบใจร้อนหุนหันขนาดนั้น มันมีความแบบนิ่งๆ แล้วก็คอยดูท่าทีมากกว่า มีความระมัดระวังตัว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้พูดอะไรแบบโผงผางตรงไปตรงมาขนาดนั้น แต่เหมือนกับว่าจะรอดูท่าที เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับ energy ของคุณในช่วงนี้แปลว่าคุณจะดูท่าทีก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วเราอาจจะเหมือนแบบไม่ได้พูดอะไรที่มันแบบตรงกับความรู้สึกของเราขนาดนั้นนะ ป้าถึงบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ขวานผ่าซากหรือตรงไปตรงมาขนาดนั้น แต่มันเป็นการพูดในเชิงที่แบบไม่ได้พูดทั้งหมดอ่ะป้าไม่ได้มองว่าคุณโกหกนะ ไอ้คำว่าขี้โม้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าก็พูดแบบพูดแบบเอาตัวรอดก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่าการพูดไม่ได้พูดทั้งหมด แต่ว่าพูดให้ทุกอย่างมัน มันดู ถูกกาลเทศะก็แล้วกัน เพราะพอมันมีความเป็นอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่อะแปลว่าบางทีเราคิดแบบนึงเนาะ แต่ว่าเราอาจจะแบบอ่ะโอเคงั้นเราอั้นไว้เราจะไม่พูดแบบตรงไปตรงมาขนาดนั้น เพราะมันจะทำให้เราผิดใจกับคนอื่น ทำให้มันรู้สึกไม่โอเคก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นการอ้อมค้อมนะ เพราะใจนักเลงแปลว่าคุณ คุณดูท่าทีและคุณก็พูดแบบ โอเคมันอาจจะมีศิลปะในการพูดมากขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะไปเจอคนแบบนี้เนาะ คนที่เขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูแบบเป็นคนที่เวลาถ้าเราจะเข้าหาเขาเนี่ย มันจำเป็นจะต้องพูดจาดี แล้วก็เพราะเราต้องนอบน้อมเนาะไปขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่สามารถพูดอะไรที่มันแบบ รุนแรงหรือว่าพูดอะไรที่มันตรงไปตรงมาเกินไป ถ้าเกิดว่ามันไปทำร้ายความรู้สึกของใครอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มองว่าก็ดีแล้วเราระวังคำพูดไว้ เรามีอะไรเราพูดแบบให้มันถูกกาลเทศะก็แล้วกันเนาะ เพราะถ้าเกิดเราต้องไปพึ่งพาบารมีของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเรามีความคิดความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะ คนราศีเมษหรือคนธาตุไฟทั้งหลายก็ตามนะ บางทีเราเหมือนแบบใจร้อนอ่ะ พูดอะไรก็อาจจะไม่ค่อยคิด แต่จังหวะช่วงนี้เท่าที่เปิ้ลเห็นแปลว่าเราน่าจะคิดก่อนพูดมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็น energy ที่ ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้าง แต่มันเกี่ยวข้องกับคำพูดคำเจรจานะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูด ถ้าต้องไปดีลกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้เรารู้จักกาลเทศะแล้วทุกอย่างมันจะโอเคนะคะ ต่อมาเรามาดูทาโร่กันบ้าง เริ่มที่คนโสดนะ คนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ Energy จะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ จะเจอใครอะไรยังไงไหมโฟกัสหรือเปล่าหรือไปโฟกัสเรื่องอื่นไหนมาดูซิธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสดค่ะโสดสนิทหรือโสดแบบมีกิ๊กกิ๊กกักกักได้หมดนะมาดูกัน แต่ว่ายังไม่คบหาดูใจเป็นแฟนอะไรอย่างนี้เนาะมา คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสดเป็นยังไงบ้างเจ็ดไม้ คิงถือดาบ หกดาบ สิบไม้ เด็กถือเหรียญค่ะแล้วก็ The Star อะช่วงนี้เราอาจจะเหมือนฝึกฝนอะไรอยู่จริงๆเนาะคนโสดอะเหมือนจะไปมุ่งมั่นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทำงานแล้วเนี่ยเห็นไหมเจ็ดไม้เนี่ยแล้วก็มีไพ่แบบเนี้ยเหมือนมีทำมือแบบเนี้ยมันเหมือนเราแบบ protect ตัวเอง ถ้าเกิดโสดมันเหมือนกับเขาเรียกนะเราอาจจะยังปิดกั้นอยู่เนาะจากพลังงานรู้สึกว่าเออเราแบบยังรู้สึกว่าความรักอาจจะเจออะไรไม่ดีมาหรือรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจแล้วก็แบบเออมีแล้วมันทุกข์หรือใดๆก็ตามจังหวะเวลาเนี้ยมันเลยเหมือนว่าเราก็เลยไปโฟกัสกับการแก้ปัญหาทำงานหาเงิน มากกว่าสิบไม้นี่คือดูสิแบกไว้เยอะเลยอาจจะอย่างที่บอกว่าฝึกฝนอะไรอยู่อาจจะแบบศึกษาหาความรู้หรืออยู่ในช่วงของการที่กำลังโฟกัสในเรื่องงานซึ่งมันเยอะมากหรือว่าพยายามหาเป้าหมายชีวิตหรือใดๆก็ตามแล้วก็เป็นช่วงของการทำอะไรเหมือนเดิมฝึกฝนจริงๆเด็กถือเหรียญคือทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพื่อให้เกิดความชำนาญแล้วก็มีความค่อนข้างจะไม่อยากอะไรหวือหวาเนอะอยากได้ความมั่นคงการงานมั่นคงการเงินมั่งคั่งอะไรแบบนี้เนอะเพราะฉะนั้นคนธาตุไฟก็จะมีความแบบแก้ปัญหาจัดการในเรื่องปัญหาการงานอะไรมากกว่าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะแบบเออไม่เอาละความรักพักก่อนแบบมีการปิดกั้นหรือไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณมีความระแวงเออเพราะว่าเมื่อกี้ Character Emotion Card เราบอกว่ามันมีความระแวงได้เนอะคุณก็เลยอย่างเงี้ยเหมือนปางห้ามญาติเลยคือแบบอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาค่อยๆไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเป็นเพราะว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมด้วยฐานะการเงินการงานหรือว่าความรับผิดชอบปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือเป็นเพราะว่าคนที่เข้ามามันยังมีความเอ๊ะอยู่คุณก็เลยไม่รีบเนาะมันก็เลยทำให้คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ใจร้อนเหมือนเดิมปกติคนธาตุไฟเวลาแบบชอบใครแล้วเราจะลุกเร็วเคมเร็วเนาะแต่แบบสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่าโอเคถ้ามันใช่เนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไปเราจะไม่รีบละเราก็จะไปโฟกัสอะไรที่มันจำเป็นก่อนเนาะ priority ของคุณหรือความสำคัญของคุณนะมันอาจจะอยู่ที่งานเงินการแก้ปัญหาต่างๆนานาก่อนมากกว่าความรัก energy ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นความรักมันก็เลยน้อยเนาะเพราะฉะนั้นคนโสดก็แนะนำว่าให้โสดไปก่อนแต่คุณสามารถมีคนคุยได้ค่อยๆเปิดใจเรียนรู้กันไปแล้วก็ไม่รีบเนาะเอออย่างเงี้ยก็น่าจะดีสำหรับคุณมากกว่านะคะโอเคต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนโสดธาตุไฟ อ่า heartbreak เนี่ยเพิ่งผิดหวังเสียใจหรืออกหักอะไรมาหรือเปล่าจริงๆ คือเปิ้ลแค่รู้สึกว่าคนธาตุไฟเนี่ยอาจจะแบบ โสดอะเนาะเราอาจจะเคยผ่านอะไรมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากเจ็บแล้วมันเลยเป็นการปิดกั้นว่าแบบ อย่าพึ่งดีกว่าไม่เอาดีกว่ารักแล้วมันทุกข์มากกว่ามีความสุขเราเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินแก้ปัญหาอะไรที่มันจำเป็นกับชีวิตมากกว่าความรักแบบเป็นเรื่องรองอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้หมดจริงๆมันไม่ใช่ว่าคุณไม่โหยหานะเพราะ The Star ใต้สำรับเนี่ยมันแปลว่าจริงๆคุณก็มีความหวังคุณก็อยากมีคู่ที่ดีอยากมีความรักที่ดีแต่ที่ผ่านมาประสบการณ์มันทำให้คุณหลอนแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องรักตัวเองเนาะมันเนี่ย heartbreak มันก็เลยออกมาบอกว่าโอเคมันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบคือเปิ้ลคิดว่าไม่ต้องปิดกั้นนะแต่ใช้เวลามากกว่าคืออย่ารีบเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่รีบอ่ะมันมันเหมือนเราระมัดระวังตัวเนาะมันจะค่อยเป็นค่อยไปตามครรลองของมันแล้วมันก็ คือเมื่อไหร่เราระวังตัวมันก็จะเจ็บน้อยนึกออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนโสดต่อมาอ่าเรามาดูสถานที่บ้างว่าเราจะได้เจอเจอคนที่แบบเข้ามาสานสัมพันธ์หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันจะเกิดขึ้นจากที่ไหนนะมาสักสามใบแล้วกันนะคะ เนี่ยคุณมีความหวังกับความรักแหละคุณก็ยังอยากแบบขอพรอยากอยากได้ความรักที่ดีอยู่อะไรเงี้ยเนาะแต่จังหวะมันอาจจะยัง bedroom ในฝันหรือเปล่า ไปเจอกันในห้องนอนนี่ยังไง airport สนามบินอ่ะถ้าต้องเดินทางติดต่องานหรือว่าได้เดินทางนะสนามบินนะคะนี่เห็นไหมมันมีพาสปอร์ตป่ะเนี่ยมีตั๋วเครื่องบินอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นไปได้ถ้าเกิดคุณมีการเดินทางในจังหวะเวลานี้เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะเจอกันที่สนามบินก็ได้ แล้วก็ food court ค่ะการไปกินข้าวนะเปิ้ลคิดว่ามันเป็นอะไรที่ routine สำหรับคุณเหมือนกันอ่ะเพราะว่าห้องนอนนะที่บ้านเนาะอาจจะเป็นในฝันหรือว่า food court ก็คือที่ที่คุณไปกินข้าวบ่อยๆแบบที่ทำงานแล้วก็แวะไปกินข้าวก็อาจจะเจอกันก็ได้หรือ airport เนื่องจากการเดินทางไปทำงานไปเที่ยวไปอะไรก็ตามก็มีโอกาสเจอจากสถานที่เหล่านี้เช่นกันนะอ่ะมันก็มีความลิงก์กันเหมือนกันเนาะอ่ะโอเคก็ลองดูค่ะว่าคุณจะได้เจอเจอคนนี้ที่ไหนนะคะอ่ะขอให้มีความรักที่ดีก็แล้วกันต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะเอ้ยตกลงเราเป็นอะไรกันอะไรยังไงจะได้แบบสานสัมพันธ์พัฒนาไปมากกว่านี้ไหมอ่ะเราลองมาดูว่าสิบห้าวันนี้จะเป็นยังไงคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะมา มายังไงเอ่ยไพ่บอกว่า Judgment สิบถ้วย หกถ้วย แปดเหรียญว้าว เด็กถือดาบ เด็กถือเหรียญโอเค ความสัมพันธ์ที่คุณเจอนี้มันเป็นโชคชะตานำพาค่ะ judgment ขึ้นมาแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่คุณได้สานสัมพันธ์ด้วย มันแปลว่าคุณเจอกับเขา มันเป็นเพราะชะตาลิขิต หรือมันเป็นเพราะว่ากรรม บุญกรรม บุญทำกรรมแต่งอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเนาะทำให้คุณมาเจอกัน มันเลยมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยผูกพัน มีความเป็นครอบครัว มีความ บางคนเพิ่งคุยกัน เพิ่งรู้จักกัน แต่ทำไมมันรู้สึกคุ้นเคยผูกพันเป็นไปได้ หรือบางคนเป็นคนเก่าๆกลับมาค่ะ เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนเพื่อนข้างบ้าน คนคุยเก่าหรืออะไรก็ได้ แล้ววนกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ ทั้งที่จริงๆมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะก็เป็นไปได้นะ แปลว่าคุณยังมีกรรมสัมพันธ์บุญสัมพันธ์กันที่ทำให้มันวนกลับมา และ energy ในการพูดคุยของคุณอ่ะมันดีด้วยนะ เพราะว่าสิบถ้วยเนี่ยเปิ้ลมองว่าเฮ้ยมันรู้สึกผูกพัน คือมันรู้สึกแบบ เป็นความรู้สึกที่จริงใจต่อกัน อยากจะมีอะไรดีๆ มอบให้กันอะไรแบบนี้เนาะ เออเปิ้ลคิดว่ามันเป็น energy ที่ค่อนข้างจะไปในทางที่ดีมากเนาะ แต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยแปดเหรียญเด็กถือดาบ แล้วก็เด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์นี้เปิ้ลไม่รู้ว่าเพิ่งเริ่มไหม ถ้าเพิ่งเริ่มมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าเริ่มมาพักใหญ่ละ มันก็เหมือนกับอย่างที่บอกว่าจาก Character Emotion Card อะ energy ของคุณในช่วงเนี้ยคือไม่รีบ สิ่งที่คุณเจอในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องเกิดอ่ะเป็นใช้คำนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลก แล้วการที่คุณมาเจอกับคนคนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกัน แต่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่การกระทำของคุณสองคนต่อเนื่องไปจากนี้ ซึ่งแปดเหรียญแปลว่ามันจะ continue ไปเรื่อยๆนะแปลว่าคุณจะค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไป แต่ด้วยความระแวงของคุณเนาะเด็กถือดาบเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเราก็ยังไม่แม่ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอะรู้สึกผูกพันรู้สึกมีความสุขที่ได้คุยกับเขา แต่ถามว่าเฮ้ยเราอาจจะยังงงอยู่ก็ได้นะ ว่ามันเป็นความรักในเชิงคู่รักหรือเปล่า อันนั้นอันที่หนึ่งหรือถ้ามันเป็นคนเก่าวนกลับมาเนี่ยเฮ้ยมันจะดีไหมเขาจะเปลี่ยนไปหรือยัง เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยรู้จักกัน คุณเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้แล้วมันจบไปอ่ะคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแล้วมันกลับมารอบเนี้ยมันจะดีขึ้นไหมใด ๆ ก็ตามเนาะมันก็เลยทำให้คุณอาจจะช้าๆ ไม่รีบค่อยเป็นค่อยไป บางคนเป็นรักทางไกลด้วยที่แบบไม่ได้คิดว่าจะได้วนกลับมาพูดคุยกันอ่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยรีบไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นออนไลน์เนาะมันยังไม่ได้เจอตัวใด ๆ ก็ตาม แต่ความสัมพันธ์นี้ไพ่มันดีมากก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่มันจะทิศทางที่ดีในความสัมพันธ์นะคะะก็เป็นกำลังใจให้ไม่ต้องรีบกันละกัน สิบห้า วันนี้ก็น่าจะยังคงพูดคุยไปเรื่อยๆ เรียนรู้ทำความรู้จักกันไปถ้าเกิดคุณรีบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ work นะแต่มันคิดว่าคุณอ่ะน่าจะไม่รีบ ถ้ามันไม่ใช่ตัวคุณ ถ้าตัวคุณอ่ะรีบ แปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาอาจจะแบบยังไม่พร้อมยังไม่รีบ เพราะว่ายังมีความระแวงบางอย่างกับตัวคุณ เหมือนที่เปิ้ลบอกว่า character emotion card อาจจะเป็นคุณหรือเป็น energy ของฝั่งตรงข้ามก็ได้เช่นกันนะคะ Love Story Oracle หนึ่งใบคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะมาความรักอยากจะแนะนำอะไรจ๊ะกับความสัมพันธ์นี้ Balance เห็นไหม มันเหมือนหยินหยาง มันเหมือนแบบ destiny นำพาให้คุณมาเจอกันเปิ้ลว่าคุณเจอคนที่คุณรู้สึกอบอุ่น บางคนอาจจะแบบเออไม่ได้อยากสร้างครอบครัวอยู่มาเจอคนนี้ทำไมมันรู้สึกละมุนละไมอยากเป็นครอบครัวมีความจริงจงจริงใจต่อกันอะไรอย่างงี้เนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิ้ลบอกเลยนะว่าพวกคุณไม่ได้ มีอะไรที่แบบในเชิงลับลมคมในอ่ะประมาณนี้แล้วกันเปิ้ลมองว่ามันเป็นความจริงใจที่มีให้กันมีความรู้สึกดีหวังดีจริงๆอ่าแล้วมันก็มีความแบบต้องปรับสมดุลเนอะไม่มากไปไม่น้อยไปแล้วคุณสองคนจะเข้ากันลงตัวอ่าพลังงานหยินหยางแบบนี้ปกติอ่ะเอ่อถ้าเป็นในเชิงของโหราศาสตร์เนาะมันก็จะเป็นพลังงานที่เป็นแบบ masculine กับ feminine เนาะเป็น ดี วาย ดี วาย แบบ energy ที่ที่แบบมีความผสมกลมเกลียวกันระหว่างความเป็น feminine กับ masculine อะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันมีความเข้ากันได้ค่ะคุณสองคนเป็นคนละเพศกันหรือว่าเป็นแบบอ่ะถึงจะเป็น แอล จี บี ที คิว ก็ตามเนาะมันเหมือนกับเป็นคนสองคนที่มันมีความต่างแต่มันก็มีความเหมือนแล้วก็ดึงดูดกันอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเห็นชัดมากขึ้นว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะยังไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะ energy ดีมากเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ต่อมาคนมีคู่บ้างความสัมพันธ์ชัดเจนเนาะแต่งงานแล้วหรือเป็นแฟนกันก็ได้มาดูค่ะว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างมีอะไรต้องระวังไหมหรือว่าแฮปปี้ดีดาหรือจะยังไงมาคนมีคู่มาดูหน่อย หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนหกเจ็ดนะคะความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้างธาตุไฟ มาอัศวินเหรียญสามเหรียญ คิงไม้ห้าดาบแล้วก็ Hanged One ค่ะแล้วก็ Page of Wands อะคนมีคู่อันนี้เตือนนิดนึงเพราะป้ารู้สึกว่า energy มันไม่มีถ้วยเลยความหมายหมายความว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเนี่ย มันไม่ไม่รู้ว่าอยู่กันมานานหรือเปล่าเนาะแต่มันมีการพูดคุยกันในเชิงแบบไปเรื่อยๆแบบคุยเรื่องงานธุระป่าปังอะไรเงี้ยก็ได้แล้วบางทีพอคุยกันบ่อยๆมันมีความขัดแย้งกันหรือมันมีบางอย่างที่อีโก้ใส่กันก็เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตอน Character Emotion Card ถึงบอกว่าเอ้ยเราอาจจะแบบต้องนิ่งๆไว้แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่พูดพูดออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เนาะบางทีมันก็เลยต้องแบบพูดอะไรที่มันไม่ตรงกับใจบ้างที่ความรู้สึกทั้งที่จริงๆมันอาจจะแบบรู้สึกแบบนึงแต่ว่าก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มีปัญหาก็เลยต้องพูดอีกแบบนึงอ่ะเป็นไปได้หรือบางคนพอมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วเราเลือกที่จะประชดประชันกันเนาะก็เลยพูดไม่ตรงกับที่ความรู้สึกอ่ะจริงๆรักแต่ก็ดันพูดประชดออกไปก็เป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีคนมีคู่เนี่ยเปิ้ลเตือนที่สุดเลยเพราะว่าถ้าคุณมีปัญหาความสัมพันธ์กัน มันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆจนเรารู้สึกว่ามัน ความรักมันเหือดอะ และก็รู้สึกว่าเออแบบอยากต่างคนต่างอยู่เอาเวลาแบบคุยกันแค่ธุระปะปังพอแล้วก็แบบเอาเวลาไปโฟกัสที่งาน ที่เงินดีกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วก็อยู่กันไปอยู่กันไปแบบแบบแห้งๆอ่ะแบบนี้ก็ได้หรือบางคนเนี่ยเรา เราแบบ เขาเรียกนะอยู่กันไปจนเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนอะเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเราต้องเติมไฟเราต้องแบบหาอะไรที่มันมี passion ต่อกันบ้างหรือว่าเติมความหวานเติมรดน้ำพรวนดินให้กับต้นไม้ของเราความสัมพันธ์ของเราบ้างแล้วทุกอย่างมันถึงจะโอเคแช่มชื่นเนาะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณจะเลิกกันนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันดูแห้งๆอะพอดูจาก energy มันเหมือนกับว่าอะพอเบื่อปุ๊บเราก็เลยแบบเออหันไปเจอทุกอย่างเหมือนเดิมคุยกันก็เป็นแค่ธุระปะปังนู่นนี่หรือว่าคุยกันบ่อยคุยกันมากเกินไปก็ชวนทะเลาะอีกต่างหากเพราะฉะนั้นก็เลยเลี่ยงเอาเวลาไปคุยกับเพื่อนฝูงสังคมทำงานหากิจกรรมอะไรที่มันแบบเติมเต็มตัวเองแล้วก็แบบอยู่กันไปแบบนี้อ่ะเป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพอเวลาผ่านไปอ่ะช่องว่างมันก็จะมากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกไม่โอเคใช่ไหมมีอะไรก็เปิดใจพูดคุยกันสามเหรียญจริงๆอ่ะคุณคุยกันได้แต่ว่าอย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองมันก็จะสามารถปรับจูนกันได้แฮงวันเนี่ยต้องบอกค่ะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคมันก็ลิ้นกับฟันเนาะมันก็ต้องอดทน อ่าค่อยแก้แก้กันไปอืมถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเรามันไม่มีคู่ไหนหรอกที่มันแบบโอ้ยสุขร้อยเปอร์เซ็นต์นะเปิ้ลมองว่าแต่เราอาจจะไม่รู้ไงว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เฉยๆเนาะแต่ก็ดูดีๆค่ะว่าคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ไหมเพราะจากไพ่แห่งวันเนี่ยคือคุณคิด อดทนและก็ดูอยู่ว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนาะคนสองคนอ่ะเปิ้ลก็พูดเสมอเหมือนกันว่า เวลามาอยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่มีทางสุขร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกถ้าคุณจะสุขร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณอยู่คนเดียวแต่ว่าคุณจะเหงาถูกไหมแต่พอคุณต้องการจะแชร์ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันเป็นไปได้อยู่แล้วค่ะที่มันจะต้องมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจคุณบ้างซึ่งคุณก็ต้องลดลงมาเพื่อที่จะอยู่ในความสัมพันธ์มันก็เหมือนไพ่แฮงแมนเนาะที่เป็นไพ่ของการเสียสละไพ่ของการยอมสละบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะมีคู่คุณยังอยากไปต่อคนนี้คุณก็จำเป็นจะต้องสละความสุขบางอย่างหรือก็ต้องยอมบางอย่างกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ถ้าเกิดว่าไม่แปลว่าคุณก็ต้องสละความสัมพันธ์นี้เพื่อไปได้อีกสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่ต้องแลกเปลี่ยนพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นก็เก็บไว้ไปคิดละกันค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงถ้าความสัมพันธ์ของคุณเนิบนาบไปเรื่อยๆอยู่กันเป็นเพื่อนแปลว่าก็แนะนำว่าให้รดน้ำพรวนดินบ้างเติมสีสันให้กับความรักบ้างไปหาอะไรทำที่มันเป็นความตื่นเต้นเนาะคุณเองอ่ะเป็นคนธาตุไฟแปลว่าคุณชอบความตื่นเต้นแต่เปิ้ลไม่รู้ว่าคู่ของคุณอ่ะธาตุไฟไหมซึ่งถ้าธาตุไฟเหมือนกันอ่ะ ก็ชวนกันไปทำกิจกรรมก็น่าจะดีหรือถึงแม้เขาจะเป็นคนธาตุอื่นอ่ะคุณก็ชวนก่อนได้เนาะเพื่อให้สีสันมันโอเคแต่ถ้าบรรยากาศมันบางทีเนี่ย energy มันเหมือนแบบเบื่อเหนื่อยเซ็งคุณก็จะไม่ค่อยอยากยุ่งกับเขาคุณก็จะไปหากิจกรรมอะไรของคุณทำเองมากกว่าทำกับเพื่อนฝูงสังคมหรือว่าไปหาอะไรทำคนเดียวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็แนะนำว่าอ่ะลองดูแล้วกันค่อยๆปรับจูนกันไปยังไงคุณก็ยังไปต่อความสัมพันธ์นี้อยู่ดีนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คำแนะนำกับคนมีคู่ธาตุไฟค่ะไพ่อยากจะบอกว่า สตริงอ่ามันเป็นไพ่ของการแบบดึงตึงแบบรั้งกันอยู่เนอะเนี่ย มันก็คือเป็นไพ่ของความอดทนเหมือนกันนะมันก็คล้ายๆกับแฮงวันเหมือนกันว่าโอเคมันก็มีความยื้อกัน คือลองดูแล้วกันถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันมาถึงจุดที่เออมันยื้อกันคือคุณมีความอดทนเยอะไงบางทีมันก็เลยทำให้เราก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่จริงๆมันก็อาจจะไม่มีความรักอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะแต่ถ้ายังรักกันอยู่เปิ้ลก็คิดว่ามันก็ยังจะฉุดรั้งกันให้อยู่ในความสัมพันธ์เนาะตอนเนี้ยยังไงก็ตามคุณยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้แน่นอนแต่เราอาจจะต้องกลับมาพูดคุยกับตัวเองค่ะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงลองประเมินเราควรไปต่อหรือเราควรพอถ้าจะไปต่อเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันมันโอเคเนาะความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเข้ากันได้เนี่ยมันคือต้องเสียสละตัวเองบ้างแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างแล้วก็แต่มันต้องมีความสุขไงความสุขต้องมากกว่าความทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่ความทุกข์มากกว่าความสุขอ่ะเปิ้ลก็คิดว่ามันก็จะไม่รอดอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองดูเนี่ยมันเป็นมือสีขาวกับมือสีดำใช่ไหมแล้วก็ดึงฉุดรั้งกันไว้มันก็ ต้องค่อยๆดูกันค่ะว่าถ้ามันขัดแย้งกันมากๆมันมีความแตกต่างกันเยอะเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราอยู่กันอย่าง happy ending มากขึ้นหรือว่าถ้าแยกกันอยู่แล้วมันจะมีความสุขกว่ากันอ่ะก็ลองดูกันละกันนะคะโอเคพลังงานของคนธาตุลมก็ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก็แล้วกันเนอะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมนะคะกด Super Thanks เป็นกำลังใจ support ช่องของเปิ้ลได้แล้วก็ติดตามคลิปหน้านะครึ่งเดือนหลังมาดูกันก็ได้ค่ะว่า energy จะเป็นยังไงต่อไปนะเป็นแนวทาง guideline ก็แล้วกันหรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้หรืออยากสมัคร member ค่ะดูดวงฟรีหนึ่งคำถามห้าสิบบาทในทุกๆเดือนก็สามารถสลักสมัครได้ที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย